มีไมตรีแชแนล มาแล้วค่ะ วันนี้มีไมตรีแชแนล มาพร้อมกับรายการ Wheels Share ค่ะ รายการที่พร้อมสร้างพลังบวกให้กับทุกๆท่าน โดยไม่หวังผลตอบแทนนะคะ และวันนี้หลังจากที่ผ่านวันอันหนักหน่วง ผ่านการร้องไห้มาอย่างหนัก จิตใจที่บอบช้ำ เรียกร้องหาอะไรทราบไหมคะ สีเขียวค่ะ และสีเขียวที่ว่าก็ไม่ได้หาจากที่ไหนไกลเลยค่ะ อยู่แค่สวนเล็กๆหน้าบ้านนี่เอง เป็นความตั้งใจของเราสองคนนะคะ ว่าบ้านของเราจะต้องปลูกต้นไม้ ปลูกสีเขียวเอาไว้ผ่อนคลายค่ะ เพราะเรามีความเชื่อว่าสีเขียวสามารถบำบัดจิตใจของเราได้จริงๆ และเป็นเช่นนั้นมาตลอด อย่างที่หลายคนเคยทราบมาแล้วว่า สีเขียวนั้นเป็นพลังงานที่กระตุ้นทำให้เกิดความรู้สึกสดชื่น ลดความเหนื่อยล้า คลายเครียด คลายความตื่นตระหนกและวิตกกังวล ในเว็บไซต์ของ beger dot co dot th ยังกล่าวเสริมเข้ามาไว้อีกว่า สีเขียวเข้มนั้นช่วยในเรื่องการมองเห็นและการสร้างสมาธิค่ะ แถมยังมีพลังที่ช่วยทำให้จิตใจภายในของเรานั้นสงบ ดีต่อการพัฒนาตัวเองและพัฒนาพฤติกรรมต่างๆของตัวเราเองด้วยนะคะ และหลายครั้งเราพบว่าสีเขียวเป็นสัญลักษณ์ของคำว่าผ่านหรือไปได้ด้วยนะคะ ผลพลอยได้ของการออกมาชมต้นไม้ใบหญ้า นอกจากได้เล่นกับสัตว์เลี้ยงด้านนอกแล้ว เราก็ยังได้ทักทายเพื่อนบ้านผู้น่ารักด้วยล่ะค่ะ ต้นไม้ใบหญ้าที่เราเห็นอยู่รอบบ้านในคลิปนี้นะคะ ส่วนหนึ่งได้มากับบ้านก็คือ เจ้าของบ้านคนเดิมได้ปลูกต้นไม้ไว้ และเมื่อเราซื้อบ้าน เราก็เลยได้ต้นไม้มาแถมด้วยค่ะ และส่วนหนึ่งได้มาจากพี่ๆน้องๆที่ให้มาเป็นของขวัญของฝากต่างๆนะคะ ขอบคุณมากเลยนะ และอีกส่วนหนึ่งก็ได้มาจากการซื้อค่ะ อันนี้สำคัญนะคะ ทุกบ้านก็เป็นกันใช่ไหมคะ แต่ในวันนี้เวลานี้คุณพี่คนสวนสุดหล่อเสื้อแดงคนนี้นะคะ เขาบอกว่าเขาจะยุติการซื้อและแพร่พันธุ์จากสิ่งที่มีอยู่แพร่ขยายให้เพิ่มจำนวนมากขึ้นค่ะ ไอเดียนี้ดีมาก ดีลค่ะ แต่ไม่ว่าจะได้มาซึ่งต้นไม้ด้วยวิธีใดๆ ยกเว้นไปขโมยเข้ามานะ ไม่เอา ก็ยังเห็นว่าการมีสีเขียวในบ้านอย่างไรก็ตามก็มีประโยชน์แน่นอนค่ะ มาถึงตรงนี้อาจจะมีคนสงสัยว่าในต้นคลิปที่มีไมตรีบอกว่ามีร้องไห้มีเสียใจมีน้ำตาคืออะไรกันนะ ก็คือเรื่องปกติธรรมดาค่ะ ของคนที่ยังมีความรู้สึกเลือดเนื้อจิตใจ และที่สำคัญคือมีโรคประจำตัวด้วยสินะ เมื่อไรที่เราล้มและอ่อนแอ เราก็ต้องลุกขึ้นให้ได้โดยเร็วที่สุดค่ะ และวันนี้ก็ต้องขอบคุณสีเขียวที่ช่วยมาทำให้จิตใจผ่องใสและกลับมาปกติได้อย่างรวดเร็วค่ะ และในตอนท้ายนี้ขอฝากมีไมตรีแชแนลไว้กับทุกท่านในทุกๆช่องทางเหมือนเดิมนะคะ มาติดตามกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ